วันนี้นะครับก็ได้เวลานะครับที่ ประกอบนะครับ เจ้าคลิกไอ 125 คันนี้นะครับนี่นะครับ อะไหล่พร้อมนะครับประกงประเก็นลูกสูบทำมาหมดแล้วนะครับนี่ นะครับ วาล์วนะครับก็ปาดบ่าวาล์วนะครับวาล์วใหม่นะครับ ตอนนี้ช่างฟิล์ม กับช่างทีนะครับกำลังล้างนะครับ
จำได้ตัวไหน
เรือนนะครับล้างอุปกรณ์อะไรนะครับชุดบนนะครับ นี่คันนี้นะครับ ช่างใหญ่อย่าลืมล้างทางนี้ด้วยเด้อ ช่างทีนนะครับตอนนี้ก็กำลังแกะประเก็นนะครับ นี่ช่างฟิล์มนะครับก็ประกอบแคมประกอบวาล์วนะครับ ใส่ซีลได้ยังช่างฟิล์ม
ใช่แล้วครับ
เอา นี่ลูกสูบนะครับก็ ใส่ถูกหรือเปล่าเนาะช่างทีน
แล้วผมยังไงยิ่งสาย
โอเค หยอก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 ไม่ต้องตกใจ คลิก 125i นะครับตัวนี้ พี่ๆน้องๆนะครับก็หมั่นเช็คเลยนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำมันเครื่องมันแห้งนะครับแต่แห้งยังไม่หมดนะครับ เนื่องจากว่ามันยังมี น้ำมันสาดอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับพอดีเจ้าของนะครับแกเดินทางไกลนะครับขี่แล้วมันฮีทนะครับแกก็จอดขี่มันฮีทนะครับแกก็จอดนะครับ สรุปนะครับก็เอามาเช็คดูนะครับ แหวนปัดน้ำมันนะครับก็ อำลานะครับนี่นะครับนี่ ตายนะครับนี่ เนี่ยดูซิ โอเค
สีน้ำเงินนี่ นี่มันอยู่กับใส่เลย ใส่ข้างล่างผมจัดอันนี้ เรียบร้อยเลย
ถึงไหนแล้ว ช่างฟิล์มช่างทีน ตอนนี้นะครับก็จะได้ยินเสียงแล้วนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้ายด้วยนะครับกรองจัดการได้ยัง
เรียบร้อยเลยยังไม่ได้ใส่ท่อนะ เพื่อนเริ่มร้อน ไป
นี่ฝนนะครับก็กำลังจะมานะครับมืดตึ๊บเลยนะครับฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ ไป ดูซ้ายดูขวาด้วย ไปแล้วนะครับ ค่ำเลยนะครับวันนี้นี่ จนรถเทศบาลนะครับมาเก็บขยะมูลฝอยนะครับ โอเคเคลียร์เข้าเลย ก็ เสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่ 100% นะครับ
โยก็ โยนะ เฮ้ย
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ
ตอนลุงไปดู